จัดให้ตามคำขอนะคะสำหรับใครที่ตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะคะ งบไม่เกิน 300,000 บาทนะคะคันนี้จัดให้เลยค่ะ Toyota Innova 2.0G เครื่องเบนซิน ได้รถปี 2010 แท้นะคะคันนี้สภาพเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีการตกแต่งเครื่อง ไม่มีการติดแก๊สมาแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของนะคะ ตัวโครเมียมตรงฝากระโปรงให้เรียบร้อยเลยนะคะโฉมปี 2010 แท้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านหน้านะคะ ตัวโคมไฟหน้า ตัวนี้ไฟตัวใหม่มาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆ สว่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของนะคะกระจก มองข้างนะคะ มีตัวไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับภายในคันนี้มีจอมาพร้อมให้เลย นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะไมล์วิ่งอยู่ที่180,000นะคะสำหรับรายละเอียดคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ ภายในจะได้ในส่วนของนะคะ ในส่วนของจอในห้องผู้โดยสารมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่ตามหารถ 7 ที่นั่งอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้ค่ะ เปิดราคาให้อยู่ที่ 245,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเท่านั้นค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ กับงบไม่เกิน 300,000 บาทนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้เรียบร้อยนะคะ สนใจสามารถทักจองสิทธิ์ด่วนได้เลยค่ะ